ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอยู่ บริเวณหน้า Cho Hoi An นะฮะ Cho Hoi An ก็คือตลาดฮอยอัน อันนี้จะเป็นถนนนะซึ่งอยากให้สังเกตว่ามีต้นไม้ ใหญ่มากแค่ไหน ครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับยาวสุดลูกหูลูกตาและขนาด ขนาดใหญ่มาก เทียบกับรถ อันนี้เป็นต้นไม้หน้าตลาด
Bánh tiêu đây hai ngàn một cái. Bánh tiêu đây hai ngàn một cái.
นี่คนนี้ที่เราตามมานะครับ ขายทั้งเมืองเลยครับ